ไปย่ำเป็ดมาปุ๊บลีบะละบะโนนบกินอันนี้ดึกจะใส่คิวกินโนนะอ๋องัวซื้อมาทิปอยู่สลึงอยู่ฝากฝานั่นพันแมนของเขาสองสลึงมาเฮาหิบกับกำเอาไว้ย่าได้ลงไร่ลมทะยานโตเกินเฮดกำสีน้าตอกย่ำจะเป็นแปวตลอดการทันเอ้ยสบายดีพี่น้องสวัสดีแล้วกับทุกๆคนมันีกับ บม่ได้ไปใส่หรอกมาใส่บ่วงหาคนมากินเกลือเขาทำทงไฮทงหน้าจัิงสิละมันยุดมันยุดมันนี่ใส่บ่วงตอนเช้ากินเกลือเขาได้ปลาคาบมันยเป้มาเนี่ผมมีอยู่ผมมีอยู่คืออยู่ปะวะคือคือจิตป้อนท่านมาแรงนี่ย่ำเลยเจ็บเป็นร้อยตัวพวกนี้ได้ว่าปลาคืออยู่คืออยู่เนาะทำนี่ทำงามโอ้โหนี่เนาะมันได้คาบมันเป้เนาะมาเนาะมันยเป้บมดได้มาหนำไปตายใช่ ผละเพื่นกับงานเพิ่นงานเพิ่นผละเพิ่นกระไรมีแผนหนึงเพิ่นกระไรจับไมมจับไหมบุปาไหมส่วนมาใส่บวงกับบมากละไม้ระไรแล้วหนิกระลูกพีเพือนเนาะมาตัวดิตัอามเสาสาเสาสามเสาตอวทางหักลิโนจับปนรอยโตมักนี่มื่นนมือมื่นโอ้แม่แม่งแมงย่ามสองหลอดบนนี้เท่าเดิมหนึ่งแรกเดมหนึ่งหอดนึง เดี๋ยวมาแรงเดี๋ยวมารงมาลุ้นนำกันไหมสิมานโมมานกเลยมาอย่แล้วไงท่ามันจะท่ทำมันตนนเอเชียยังตัเอเชียตนนั่นนกีหน้าทบานเานะเี่ยเนี่ยเรียบดวนเลยท่านะเนี่ยเรียบดยาไปสุดทีเนี่ยสุดคนตาเทคนิคตัวนี้ขงหนูโอ้ที่มันสีแหลนู้แลมันมาตะปาขาได้อน้อง มันามาเขาหูเลยเด้อว่าวมันหแหลหูแล้วเอาตะบะเขาในดันลิฟตมาทางบนี้ด้แต่มันมีสันชาตยาน,นะสันชาตยานกันดักมาแต่ต้องต้องเป็นนาไนายพานได้ถึงจะหูนายพานใหญ่้นีดไหนผู้นำผู้นำทับน้ำเอาเนี่ยนํำไปหลักป้าิที่กันแรงหวง วันยุด okay, เมนวันยุดมาหาดักนูยำแซวดักว่ายำแมลงดักตีไซหอนวันนี้มันแดดหอนเยอโอเคเดียวตอนมายาวจะรุนกันไหมใส่บ่วงแล้วกันโอเคเนาะเดี๋ยวตอนมายาวเนี่ยมารุนกันไหมยำแรงยำประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละเดี๋ยวมารุนกันไหมแบบติดล้าอยู่บนนี่ สมขับนายผ่านพันศาอยู่บ่เมืนว่าเหมือนพันศาเพม่อนมันใจอ่าจะเป็นรอยโตเพม่นว่าบีนิไปหานูปักแดงเออเออเินมาแล้วมันทัวเนาะเดิมทัว่โอเคทุกคนโอเคโอเคเดี๋ยวตอนย่ามารุ่นกันไหมใส่บวงแล้วกันสลายอะไรน้องหิวเขาล้ตอนได้กินเข้าเถอะใส่พคือไม้ไว้แล้วมันใส่บวงบวงเบิดนี่พึ่งไม้ไว้ก่อนทาเลมันดีไหมนี่นะ ออกมาแต่บกเข่าเลยขึ้นมานี่ตังยั่งไราจะไปให้รอดแก้วพี่น้องแก้วโอเคอ่าสวัสดีแล้วสวัสดีทุกคนเนาะมื่อเนี้ยมาย่ำน้องของเขาดักไว้แต่เมื่อวานนี่ตีเละครับนี่อุ้ยเหรอโจักง่ายเลยสลอดเลยนี่ไปใส่กางเกงดีโดนเปีกอู้ปีกอยู่

เอาเถอะทำได้ง่ายๆเลยโอ้โถือครับด้ตัวเลยครับสองตัวเลยนี่ครับใช้ไม่แล้วทั่วกันเฮ้ยไปนี่ดวยลุ้นกันต่อครับเป็นลุ้นกันต่อนี่อยๆนี่ดีแล้วครับนี่แล้วอุอ้ยต่อเนื่องเลยสามตัวเลยนี่มั่นมั่นมันเลย หางคาดวานนี้หงคาดโอ้ตวนประวัต like. er ิคโซนไอรีกันต่อกิมกิมตันนี้เียนไมเซียนไมเซียนหมได้หนิโอ้ยีดแล้วมาดูีโตเลยสีโตเลด้หนิีโตแป๊บเดียวหนึงอย่ามาได้จะก็ไมานี่ันนี้่หกหลัง เอาพลังนี่ดีตเลยีตัเลยฝังเนี้ยฝักโตเสียนไม่เล้เนี่ยเด้อมาจากเียมาจากทาไหนาอ้มาจากไตวเอ้มาจากลุงเก่เลยลุงเก่าเป็นลุงก้านะครับโอ้าขาดดีกว่าขาดขาดมันมนครับมันมันมาน มัจ็บเป็นรอยตมามาเนี้เอาหน้บวกนะส่งคืออยู่รอบมาเนียมึงนี่นะทางงามๆโผ่ถีล่าถีแล้วโผ่ตูถแห่งง่โตโตผูทำนี่เนี่ยมึงง่าตัวดิโไปกัดหนาดงเขาไปนี่โผ่ง่ายเลย พ่อหนุ่มผูกบ่านี่ตัวหนุ่มผูกเว้ยพ่อเดี๋ยวหนุ่มผูกไอ้เว้ยเข้นไปคนนะชิมือชิมือขึ้นไปดอกเต๋อลูกน้าจับนูน้าครับดักนูน้าครับไหว้ลมเรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว Màn này mình tắt tiền liền lên Ghép nào có bật hành Dạ chứ dạ Ui, cái này gặp Hả? Bọc này đi Đưa tới xài Phiêu bọc cái nô nè Ôi, cái xứ lắm rồi Đưa tới xài sống tốt lên mà Sống tốt lên không được nè cắt cái này hả lạ Nên tiết là mình hại yeah, yeah, yeah. là mình cắt cái giờ đây không dùng cái lưỡi thằng tua Dạ cho kênh <laughs> cái tên sang là ba xí lị nữa ạ Mà ăn đâu ngàn sẽ giỏi chứ leo Hai nhanh ăn Đấy cái cả đi đi nào Đóng mọc hả mọc hẹn, hẹn một khử này Đặt nó màn màn. Long cái gì Nhắng gặp nhau nèo nèo kia kìa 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 อยู่นี่เองอืมติดใหม่ๆเลยได้เปล่าเนี่ยเกิดหลอนเลยครับนี่ยอ๋มัน่นครับหมันครับเต็มกระสังเลยครับบวานนี้ใช่ทางไปดู อถึงยามในเต็มอัดเลยนะเต็มคาราเบลเลยครับแข้วติดแล้วครับติดแล้วบ้าผมบินมานั่นเองติตาครับต้เลยอ่ะตัวนี้ไม่เลื่อยไม่เลื่อยไม่เลื่อ แต่พี่ฮกเลยเนี่ยออ๋บติดเอลอีกอุปกรณ์ไงนะครับนี่มาเปลี่ยนใหม่มาเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ยวะเนี้ยทุกม่านห้องเขากะเปลี่ยนหน้าใหม่ตลอดเนาะเพราะว่าแบ่งกันไปไล่ไล่กลุ่มโอ้ยติดเอลติดแล้วตัวนี้ยัง่ได้เก็บอยู่นี่ โอ้ยตึกตืนูอนอะไรโดกระพโพอ่ะแก้วว้วไอะไรย่เง้มึนเไรโอร้ยมือซีมือนี่ มันเลครับมันมัดีเลยง้เขาพวกเขาแับรับกาเปลี่ยนกันไปตอนสาวตอนแรกกัเปลี่ยนนามใหตลอดเลยมาหลาอมาหล่ทีนง้นนี้เป็นสิบคนหมดนะแต่ว่านี่ข้างกันไปแ่งกั <possibly> ่ไปัวสายไปยาเป็ดหมาพุลีบะลบ้านโอ้่ย

ผเนกมีแผนกลายแผนกเลยนี่มามานู้พ่เฮาแเนปุนป่ปนหลจากลออยู่บนี่สามมือมาสองอยว่าายเจนแล้วสุกาด้่วเลยเจ้าไนเผาพเนเผาต้มนกต้มนกคือว่าลูกพี่คือกคือเเนี่ยมันขนาดอ่มันขนาดเลยุดเลย จักลอยมาในชุดลุกพลมาในเกืบสองลอยมนแล้วรวมเห็ดกินรวมปล่อยทิ้งอีกเด้ปล่อยทิ้งีวะมีปล่อยทิ้งีไหมโอ้ปรจบมัมันปล่อยก่อนเว้ไทย้เนี้ยมันบบมันเลยปล่อยแล้ก่อนเสียดไม่เสียดไม่หัดทับมันสดหัดเีถึงหน้าตาอายไม่ดีแต่อาก็ทอนขนูเป็นอยู่ได้หนูอะไรก็ได้แกวแกว